สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางนะครับวันนี้มาหาหลวงพี่ลึกลับ นะครับงวดที่ผ่านมาครับสูตรบนของหลวงพี่นะครับ เข้าสามตัวนะครับเนาะมาน้ำกันสามตัวครับ มาครบบนนะครับทั้งเหล็ก เหล็กเด่นเหล็กติดเนาะพี่น้องเนาะสี่เจ็ดแปด ในชุดนะครับแต่หลวงพี่จับให้เจ็ดสามแปดท่านผู้ชม นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับในชุดบนของหลวงพี่นี่ก็เข้าเจ็ดแปดสองนี่พี่น้อง นะครับ <laughs> ถ้าจับหลวงพี่ก็ว่าให้จับเอาอยู่ครับในสูตรนะครับมาในสูตรหลวงพี่ว่านะครับท่านผู้ชม เอาครับพามารับชมตรงงวดน้ำกัน นี่ครับ
เขาทั้งสามตัวแล้วเนาะ
นี่ครับเขาทั้งสามตัวหลวงพี่นี่ครับหลวงพี่ว่าให้วนเอาได้ชุดบนนี่พี่น้อง นะครับ เจ็ดแปดมาน้ำกันนะหลวงพี่เนาะโอ
ฉลาดชื่อ้เขาเบิด
เจ็ดแปดนะครับท่านผู้ชม สามสี่ห้าหลวงพี่ว่าจับวนนี่นี่เลยสามตัวแต่หลวงพี่เพิ่นจับให้เป็นตัวนี้นะครับผม โอ้แต่ว่า เลขจับคู่จับคู่รุดอยู่พี่น้องแต่หลวงพี่เพิ่นมาให้จับเอาในชุดนี้ ชุดบน นะครับผม
สุดลางสุดลางมันรุดเนาะ
เอา ครับ
มันรุดไป
กราบนมัสการครับหลวงพี่ นะครับท่านผู้ชม โอ้เจ็ดกับแปดนี่ชุดนี้
อืมมาเบิด
นะครับ
เมื่อเนาะทั้งสามเนาะ
ครับ อืม หลวงพี่ก็บอกว่า ในชุดนี้อยู่ท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็เจ็ดแปดสองในชุดนี้เนาะ
ในสุดในรถ
เออในชุดบน อืม แต่ว่าจับคู่นี่จับคู่นี่อยู่พี่น้องแต่หลวงพี่ว่าให้วนเอาในนี่ โอ้ชุดบนถือว่าแม่น นะครับถ้าตัดเอาเลขสามตัวนี่ก็ได้อยู่ดีเนาะหลวงพี่เนาะ
ได้เบิด
เจ็ดสามแปด <laughs> จังไดก็หลวงพี่เก็บมือดิครับ
เย็บมือมือส่วนนี่
ไปเฮ็ดหยังหลวงพี่
ไอ้ ยังไงล่ะตัดไม้
ตัดไม้
มีดบ่ถือไม้มันมือบ่ถือแท่น
โอ้เอาหลวงพี่ว่าเขียนให้บ่ได้เด้อว่าบ่าวเฒ่าเขียนเอา นะครับเดี๋ยวหลวง
เดี๋ยวเขียนให้เอาจะบอกมา
หลวงพี่เพิ่น มีสูตรมาแล้วบ่ใส่หลวงพี่หลวงพี่
เขียนเขียนมาให้แล้วเนี่ย
เอาหลวงพี่เบิ่งในสูตรเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ ท่านผู้ชม
ถ้าเลขงวดนี้มันดิมันเป็น
อันนี้บนนี่บนหลวงพี่
นี่บน
บน
ตอนเลขงวดนี้
ครับ
ว่าเลขงวดนี้เลขงวดนี้มันเป็นสิ
ยังไงครับ
เลขงวดนี้เลขมันเลขมันกลับมันบ่มัน
ครับ
ส่วนมากมันสิออกตัวมันสิออกมันออกตัวกลับมันบ่ สี่เจ็ดแปดสิ
แมน
บัดนี้เลขมันสิเลขมันสิออกตัวกลับด้วยบัดนี้มันสิบ่ออกตัวตรง
เดี๋ยวออกแปด
ที่ที่ที่เขียนจังซี่ จังมันเก้าสี่จังซี่มันสิมันสิบ่ออกเพียงเก้าสี่จังซี่มันออกสี่ออกสี่เก้าจังซี่แม่อ่าอ่ามันสิกลับขึ้นจังซี่นะ
ออกสี่เก้าอาจจะมาสี่เก้า อะไรชุดบนนี่ไหม
บ่ได้เขียนมาให้คือกัน
คือจะมาตัวกลับ
มันสิมาตัวกลับบัดนี้
แต่ว่าให้กลับตัวไว้นำ
อ่าให้กลับให้กลับ
ให้กลับตัวไว้นำหลวงพี่ว่า
ว่าเลขเลขมัน มันสิอวยเพราะว่ามันเปลี่ยนขึ้นเทิงได้นี่
ครับ อืม
เลขมันเปลี่ยนขึ้นเทิงเลย
นี่คือว่ามันเอาเอาตัวติดนี่ขึ้นมาเทิง
แม่นปกติเฮาเฮาสิเฮาสิจับลงสิว่าเฮาอ่าเฮาสิจับลงสิมันสิออกตัวตรงเลย
สี่เจ็ดแปด อ่า ครับ
จับไปสิจับไปสิ
ครับ
มันมันมันนี่เฮาเฮาหันขึ้น
อืม
อ่า
ครับหันขึ้นไปสี่
หันขึ้นเอา
ครับ เอา นี่คือสูตร
นี่มา
หลวงพี่เจ็บมือเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ
อยู่อยู่นั่ง
<laughs> เอ่อ ปูกระวายอยู่พาไป ฉีดยามาบ่หลวงพี่
แม่นแม่น
อืมนะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
นี่บน
เนี่ยหลวงพี่เป็นเขียนให้แล้วชุดบนชุดล่างนะครับเขียนตัวใหญ่ๆให้ หลวงพี่ลึกลับ นะครับท่านผู้ชม อ่า งวดวันที่ สิบหก ครับ ชุดบน บนหลวงพี่เพิ่นก็จะเด่น หนึ่งกับสองบนหลวงพี่
หนึ่งสอง
ครับ บน หนึ่งกับสอง ครับเลขติด เจ็ดแปดเก้า
แปดเก้าอ่า
ครับผม จับคู่ จับคู่ตัวใดหลวงพี่
มีหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับ
แล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปดสองเก้า
สองแปดสองเก้า
ไหนอย่าลืมกลับ
อ่าสองเก้า
ว่าให้ให้กลับเอาให้กลับเอาเก้าสองเก้าสองแปดสองเจ็ดสอง
กลับตัวด้วย ครับ อืม
อ่าปกติมันสิออกตัวตรงสิ
ครับ
ว่าเลขมันอวยหัวไปเนี่ยมันส่วนมากมันสิกลับขึ้น
มีโอกาสบ้านกันในสามตัวนี่บ่
มีโอกาส
มีคือว่าผู้ใดมักสามตัวจับเอาในนี้เลย
อ่าถ้า แมนแมนจับอยู่ในหันล่ะ บ่ถือสามตัวถือสองตัว
อืมครับ ในนี้ท่านผู้ชมหนึ่งสองเจ็ดแปดเก้า
สังเกตเบิ่งคลิปย้อนหลังมันคือกัน
อืม
มันสิวนหันล่ะภายในล่ะรถภายในเลข
ครับ งวดที่แล้วก็เจ็ดแปดสองนี่นะหลวงพี่เนาะ
แมนภายในหันล่ะ
งวดนี้ท่านผู้ชมเนี่ย งวดนี้ก็สี่เจ็ดแปดเห็นไหมครับเอาล่าง นะครับชุดล่าง
แปดเก้า
ล่างแปดกับเก้า ครับ
สี่ห้าหก
สี่ ห้าหกนะครับผม มีตัวไหนหลวงพี่แปดสี่
แปดสี่ แปดห้า
แปดห้า
แปดหก
แปดหกครับ
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหกอ่าท่านผู้ชม บนล่างหกคู่ นะครับ
แล้วงวดนี้อยากให้เล่นเน้นสายล่างนี่แหละสาย
เน้นล่าง
สายเน้นสายล่างนี่สายล่าง
อืมเดี๋ยวนะครับหลวงพี่ ชุดบนเนี่ย คืองวดที่แล้วเนี่ยหลวงพี่เด่นให้เลยเจ็ด เอ้ยเด่นแปด นี่ครับเน้นให้เลยแปด เด่นที่แปดท่านผู้ชม งวดนี้ เด่นตัวใดหลวงพี่บนเนี่ยมีตัวเด่นบ่ นี่ชุดบนเนี่ย
มักเจ็ด
มักเจ็ด ถ้าให้วิ่งวิ่งตัวนี้
แม่นเจ็ด
วิ่งเจ็ดหนึ่งกับสองบ่เด่นบ่
นี่ล่ะนี่ล่ะมันจะเป็นสิล่ะนี่เจ็ดสองสิล่ะอ่ะ
จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนี่บ่
แม่น
จับคู่ใดหลวงพี่เน้นเน้นคู่ใดชุดบน
มักเจ็ดสอง
มักเจ็ดสอง
นั่นล่ะ
ครับเด่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งบอเด่นบ่หลวงพี่
บ่บ่บ่ปานใดนะแต่ว่าอยากให้เน้นเน้นสายล่างนี่นี่
อืม อันนี้เน้นเน้นสายล่างนี่
อืม แม่น
เอากระเจ
อยากให้เน้นไปจังซี่อันตัวตัวหลักตัวรองตัวนั้นนะตัวรองมัน
อืมเอาแต่ว่าถ้าเด่นนี่ก็จะเน้นหลักสองเลยหลวงพี่
อืม เน้น
เน้นเจ็ดแต่ว่าให้เน้นสายล่าง
อ่าเน้นเจ็ดแต่ว่าตัวตัวนี้คือว่าตัวนี้เขาเป็นหลักอยู่แล้วนะ
อ่า อืม
เออ
เอาแต่ว่าบ่วิ่งบ่หนึ่งกับสองนี่บ่วิ่งบ่หลวงพี่
การอะไรมันต้องมีตัววิ่งมันบ่ล่ะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งสอง
อ่าจะว่าหลวงพี่มาเด่นตัวใด
หรือเขาเลือกเขาเลือกเลือกตัวหนึ่ง เลือกสองมักสองอืม
แต่หลวงพี่ เลขสองอ่าสองกับเจ็ดท่านผู้ชม
เอามักเขามักอะไรอย่างนี้แล้ว
อืมสองกับเจ็ดนะครับ ก็คือเด่นแถวนี้เลย
แถวล่างเลยวิ่งอืม
แถวล่างสองเจ็ดสองแปดสองเก้ากลับตัวด้วย
รับตัว
ครับ และเลขล่างเนี่ยหลวงพี่เด่นตัวไหน
เก้าสี่
เก้าสี่แถวล่างเลยบ่
สี่เก้างานคือกัน
เน้นแถวล่างเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกกลับตัวด้วย นะครับชุดล่าง
อันนี้เรียกเรียกบนอันนี้เท่าสามตัวเนาะตรงนี้หัน
ครับ
นี่ก็ได้ ละวนเอาอยู่ในนี่ละ
ว่าตอนนี้มีตัวมักว่าสามตัวมักตัวไหน แล้วชุดล่างนี่หลวงพี่วิ่งตัวไหนชุดล่างเนี่ย ถ้าเน้นแถวนี่ก็จะเป็นเด่นเก้าที่หลวงพี่เนี่ย
มักซี่
มักซี
มักซี่กัน
คือเน้นสุดๆคือเก้าซี
แม่นเก้าซี่
มักซี อืมหลวงพี่เด่นที่สี่
มักตัวหน้าเลย
มักตัวนี้เลย
ข้างหน้าเนี่ยตัวนี้
เน้นเน้นชุดนี้
มาข้างหน้าเนี่ย
อ่ามักคือมักเก้าซีกับสองเจ็ดนี่อืม
คือกัน คำร้องคือเรื่องนี่แหละ
อ่าแต่ว่าถ้าร่องคือเลี่ยงไปทั้งนี้ ถ้าอีกตัวนึงเนี่ยตัวไหนซีตัวเดียวบนล่างเนี่ย
เก้าเลย
สี่กับเก้าท่านผู้ชมนี่ครับอ่า บนคือมักเด่นสองกับเจ็ดล่างสี่กับเก้า นะครับผม ถ้าสามตัวเดี๋ยวหลวงพี่ เฮ็ดไว้ว่าสามตัว
มันออกวันหนัง
วันเสาร์วะแม่นบ่ครับผม
<laughs>
<laughs> เอาท่านผู้ชม
วันเสาร์
นี่นะครับสามตัวหลวงพี่ก็เกือบแตกสามตัวด้วยครับ เจ็ดสามแปดงวดที่แล้วหลวงพี่ว่าให้วิ่นให้จับเอาในนี่ว่าถ้าจับก็บ่อยู่ในนี่บ่หลวงพี่
ก็อยู่ในนี่แหละวนเอาอยู่ในนี่แหละว่า
อ่า ครับจับให้ในจักหางสองหาง ถ้าจะแม่นก็จะบ่แม่นนี่บ่ แปดสองเจ็ดบ่เก้าสองเจ็ดบ่หลวงพี่ <laughs>
เจ็ดสอง
เออเพราะว่าหลวงพี่มักสองเจ็ดเด้ อืม นี่ครับชุดบน ครับ สี่เจ็ดแปด นะครับ
มวยเป็นไง
ตัวใดหลวงพี่
เรียกตัวรับมันนะ
มาครบบนเล่นบอชุดนี้หลวงพี่มาได้ทั้งสามตัวสองตัว
นี่แหละครบบนมาถึงสามตัว
มาได้ทั้งสามตัวนะครับมาครบบน
กล่าวครับบ่บ่บ่กล้าฟันธงนะ
ครับ อืมสามตัวให้จับเอาเพราะจับให้จักหาง
ให้จับเอาให้จับเอา
คืองวดที่แล้วหลวงพี่ยังจับให้นี่เจ็ดสามแปดเนี่ย ครับ
เอาสิ
เน้นสองเจ็ด
บนหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเลย
หนึ่งเจ็ดสองหมดหลวงพี่หนึ่งสองเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง มันบอก
อ่า
เนี่ยเขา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 มาตัวกลับมันเด้
มักตัวกลับหลวงพี่มักตัวกลับได้อท่านผู้ชมเด้อ
อ่า หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง ครับ หลวงพี่มักตัวกลับเพราะว่าหลวงพี่ว่าย่ำให้กลับตัวได้อท่านผู้ชมเด้อแถวล่างนี่กลับตัว นะครับหนึ่งเจ็ดสอง หางเดียวบ่หลวงพี่
เก้าเจ็ดสองเนี่ย
เก้าเจ็ดสอง
นั่นรวด
อ้าวท่านผู้ชม
นะวนเอา
สองหางวนเอาในชุดนี้หรือแปดเจ็ดสอง นะครับเนาะตอนหลวงพี่ หลวงพี่เน้นแต่ว่าหลวงพี่ว่าให้กลับตัวด้วยท่านผู้ชมเด้อเน้นว่ากลับตัวด้วยนะครับหลวงพี่มักถ้าสองเจ็ดมักเป็นเจ็ดสองแต่ว่าในสูตรหลวงพี่จับให้ตามสูตรท่านผู้ชมแต่เน้นตัวกลับนะหลวงพี่เนาะ
มันสูตรเออมันมันตัวตรงอะไรมันมันมาตัวกลับ
มาตัวกลับอืมหลวงพี่
ว่าขั้นที่เขียนตัวกลับไปให้ยามงงนะ
ยานมาหลายตัว
มันหลาย
เลยเขียนตามสูตรนี้ให้
หมดมัน
<laughs> อ่า เนี่ยหลวงพี่
สองเก่าออกหนึ่งเก่าซะ
อืมลองหนึ่งเก่าเนาะแต่ว่านี่ชุดบนเนี่ยเอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอครับหลวงพี่ลึกลับนะครับเนาะ นี่ครับชุดบนตัวเลขเด่นขึ้นหนึ่งกับสองครับเลขติดเจ็ดแปดเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับหลวงพี่วันเน้นแถวล่างเด้อถ้าเด่นถ้าวิ่งวิ่งวิ่งเจ็ดกับสองครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้าให้เน้นตัวกลับให้เน้นตัวกลับ
ยาว ยาวบ่แม่นเด้อเบิ่งสังเกตมานี่มันเข้าสูงหมดเด้อเลข
<laughs> ให้เน้นตัวกลับเป็นเจ็ดสองแปดสองเก้าสองท่านผู้ชมครับล่างเด่นแปดกับเก้าเลขติดสี่ห้าหกนะครับถ้าวิ่งวิ่งเก้ากับสี่ครับผมแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเน้นตัวกลับได้ท่านผู้ชมเด้อสี่เก้าเป็นเก้าสี่เก้าห้าเป็นห้าเก้าเก้าหกเป็นหกเก้าสามตัวหนึ่งเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับผมพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ